สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สาขาหลักนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ ทางร้านเราเปิดทำการปกตินะครับ ท่านใดที่กลับมานะครับ จากกรุงเทพกลับมาจากทำงาน ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถนะครับเดินทางมาเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เรามีครบนะครับ จบทุกอย่างเลยนะครับ ในด้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพวนนะครับ ราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่พวงละ 35,000 บาทนะครับ มารับเองนะครับ หรือว่าจะเป็นหางตัดหญ้านะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 19,500 บาทนะครับ ขาริปเปอร์นะครับ ราคาจะเริ่มต้นนะครับ ราคามารับเอง ราคาจะอยู่ที่ 18,500 นะครับ ถ้าส่งให้ก็ 19,500 หางยกล่องนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 16,000 บาทนะครับ หรือว่าทำรุ่นมันสำปะหลังนะครับ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 18,500 นะครับ หางขุดมันนะครับ ราคาเริ่มต้นตัวละ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้คือราคาที่เรามารับเองนะครับ หรือว่าจะเป็นรถไถนะครับ วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับสำหรับ ใครที่ติดตามคลิปนะครับ เป็นคลิปอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันละ 5,000 คันละ 10,000 บาทนะครับ วันนี้เรามีคันเล็กตั้งแต่ KRT 140 พัทหรือว่าจะรุ่นใหญ่สุดนะครับ ที่พร้อมขายนะครับ ก็จะเป็น M7040 นะครับอ่ะมาคันแรกนะครับ วันนี้ พามาอัปเดตนะครับ วันนี้มีมือกล้องมาจับให้ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเดินหน้าถอยหลังนะครับ บอกแต่ละคันนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ เหลือแค่ราคา 385,000 นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L5018 ตัว DT นะครับ แต่ตัวนี้เราทำโฉมนะครับ เป็นโฉม SP นะครับ ติดชุดใบดันหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ไปเป็นใบดันใหม่ของค่ายนาซานะครับ ฝากระโปรงนะครับ เก็บงานทำสีใหม่นะครับทำโฉมเป็น 5018 SP นะครับ เช็คลูกหมากนะครับ คานหน้านะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพวนนะครับ ใบ 24 นิ้วนะครับ ใบผานใหม่ นะครับ ใบผานใหม่นะครับ ใบผานใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ชุดท้ายเก็บงานใหม่เป็นแขนหลังแบบก้ามปูครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2560 นะครับอ่ะราคานะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ 485,000 บาทนะครับอ่ะฟังเสียงครับ ใช้งาน 1,952 ชั่วโมงการทำงานครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยครับ แรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเช็คร้อยนะครับ 5018 DT นะครับ ตัวนี้เก็บโฉมใหม่นะครับ ยางใหม่ 4 เส้นผมถือว่าราคาคุ้มๆนะครับ กับรถสภาพแบบนี้นะครับ ใครได้ไปนะครับ รีบจับจองกันเลยนะครับ เราขายเป็นเงินสดนะครับ ทุกคันนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ ผมขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ทางร้านเราไม่มีผ่อนดาวนะครับ มาคันที่ 2 ครับ คันนี้เป็นรถ 3 สูบนะครับสำหรับใช้งานในนาในไร่ในสวนนะครับ หรือใครที่ต้องการรถไปทำไร่มันสำปะหลังนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับจัดชุดดันหน้าให้ใหม่นะครับ เก็บงานทำสีใหม่เป็นรถเช็คร้อย นะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวลูกหมากคานหน้านะครับลูกปืนล้อหน้าแน่นๆนะครับตัวนี้ชุดทงชุดท้ายนะครับเก็บงานใหม่เรียบร้อยนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2558 ใช้งาน 2,114 ชั่วโมงการทำงานครับ แน่นๆนะครับตัวนี้8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยตรงนี้นะฮะ รถสวยๆเช็คพร้อมใช้นะครับพร้อมจัดส่งได้เลยนะครับคันนี้ราคาที่ 345,000 บาทนะครับคันนี้ผมจัดโปรนะครับลดราคาลงอีก 10,000 นะครับคันนี้เหลือแค่ 335,000 บาทเท่านั้นนะครับ 335,000 บาทได้รถสวยๆสภาพคุ้มๆแบบนี้ไปเลยนะครับที่จริงราคาเปิดขายทุกคลิปนะครับคันนี้จะอยู่ที่ราคา 345 วันนี้รับส่วนลดพิเศษนะครับอยู่ที่ 335,000 บาทนะครับคันนี้ไม่รวมจัดส่งนะครับคันนี้ไม่รวมจัดส่งใครที่สนใจนะครับรถเช็คร้อยนะครับตัวนี้เป็น 3608 SP นะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้สวยๆรถตักนะครับรถตักจากค่ายมังกรแดงนะครับตัวนี้เป็น FM World นะครับ WD 454K นะครับรถตักขนาด 45 แรงม้านะครับคันนี้ปากตักสูงๆนะครับผมสั่งชุดตักใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับของค่ายเหน่งเกษตรโชคชัยโคราชนะครับมาติดกับรถคันนี้นะครับซึ่ง <coughs> รถคันนี้ ใช้งานดีมากๆครับเป็นรถใหม่นะครับ ตัวนี้ที่จริงเป็นรถใหม่นะครับแต่รถจอดนานละ2 ปีแล้วนะครับผมขายในราคามือสองนะครับ ราคาพิเศษเลย ดูนะครับปากตักยกสูง ตัวนี้ มาพร้อมกับชุดตักนะครับชุดตักแล้วก็ ถังถ่วงด้านท้ายนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับอันนี้คือราคาแบบราคาต้นทุนเลยนะครับผมไม่ได้บวกกำไรอะไรเพิ่มนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถใหม่นะครับมือหนึ่งนะครับสำหรับใครที่หารถไว้ไปใช้ ตักมันตักหินตักปูนตักทรายหรือว่าตักยางพารานะครับตัวนี้เหมาะเลยนะครับยกได้ถึง รถดั้มเกษตรหรือรถ10 ล้อเลยนะครับไม่หนึ่งคันครับคันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จเหมือนกันนะครับเป็นรถเช็คร้อยเช็คใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับตัวนี้ก็ เป็นรถที่ขายดีนะฮะสำหรับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น L4508 ตัว DT นะครับตัวนี้รถขนาด 45 แรงม้า 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยจาก 279 นะครับคันนี้เหลือแค่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาทตัวนี้เช็คยางใหม่ 4 เส้นนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบเช็คเปลี่ยนไฟท้ายไฟหน้าเก็บสีใหม่รอบคันครับพลังงานสี 2K นะครับเก็บสีใหม่ทั้งหมดเงาเงานะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 2551 นะครับใช้งาน 4,329 ชั่วโมงครับ 4 สูบนะครับพวงมาลัย power นะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะฮะรุ่นนี้นะครับผลิตในญี่ปุ่นนะครับเป็นรุ่นแรกๆเลยครับแล้วก็ทนมากๆด้วยนะครับ สองเพลานะครับตัวนี้ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือใครที่ต้องการเอาไปใช้งานดันนะครับงานปั่นนานะครับหรืองานไปตัดหญ้านะครับทางโซนภาคใต้นะครับราคานี้ผมถือว่าคุ้มนะครับ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณได้รถขนาดเครื่องยนต์4สูบ45แรงม้าตัวนี้ไปใช้งานเลยถือว่ารถบิ้วใหม่เช็คใหม่พร้อมใช้นะครับตัวนี้ประกันเครื่องยนต์ให้3เดือน ไปชมกันต่อครับรถที่ร้านเรามีรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับมีที่อู่ด้านล่างอีกนะครับราคาก็คุ้มๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาชมคันนี้ครับ คันนี้เป็น KRT นะครับ140พัด เป็นรถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับประโยชน์ใช้สอยถือว่าเยอะรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับตัวนี้จาก 125,000นะครับได้อุปกรณ์ ใบดันหน้าหางกระบอกช่วยยกนะครับรุ่นนี้มีกระบอกช่วยยกแล้วก็จะมีล้อเหล็กนะครับตัวนี้นะครับผมให้ส่วนลดอีก 5,000 บาทนะครับเหลือ 120,000 บาทถ้วนนะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ ทุกคันนะครับถ้าสตาร์ทได้ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเลยครับวันนี้ ปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนสายพรมสายพานให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ แรงดีเลยนะครับสำหรับใครที่หารถมินิไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ มีใบเอกสารซื้อขายให้จากทางร้านนะครับตัวนี้อุปกรณ์4ชิ้นนะครับมีใบดันมีหางกระบอกช่วยยกแล้วก็มีล้อกันจมนะครับเป็นล้อพายนะครับใครที่หารถไว้ไปเข้าสวนไปไว้ดันนะครับมีงานไม่เยอะนะครับมีไร่มีนาไม่เยอะนะครับคันนี้ถือว่าเหมาะน้ำมันถังเดียวนะครับวิ่งได้ทั้งวันนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับตัวนี้เป็นรถระบบสายพานจาก 125,000นะครับเหลือ 120,000 บาทนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับก่อนช่วงสงกรานต์นะครับใครไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าถือว่าพลาดนะมากๆเลยนะครับเพราะว่าราคารถแต่ละคันนะครับผมเปิดรถราคาลงคันละ 5,000 คันละ 10,000นะครับผมหั่นราคาลงนะครับคันนี้เหมือนกันครับตัวนี้ เป็นรถตัวเปล่านะครับเผื่อ พี่ๆนะครับเพื่อนๆท่านใดที่หารถไว้ไปตัดหญ้า นะครับมันจะมีหางสามมาให้นะครับ1พวง นะครับคันนี้ จากราคา 295,000 บาทนะครับ คันนี้ผมปรับลดราคาลงเหลือแค่ 280,000 บาทนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2565 L3218 SP นะครับรถถือว่าเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่ขยับนะครับยางหลังตัวนี้อยู่ที่ 85% ยางหน้าก็อยู่ที่ 60% นะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า นะครับ ตัวนี้ใช้งาน 1,819 ชั่วโมงนะฮะ นะครับแน่นๆนะครับตัวนี้ผมบอกเลยเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะฮะ ยกล้อได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวทถ่วงหน้าคันนี้นะครับ รถใหม่ๆปีใหม่ๆนะครับสภาพถือว่ากิ๊บๆใหม่ๆสีสันสวยๆครับ280,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น L3218 SP นะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบนะครับไดเรก2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อปีน้อยๆชั่วโมงน้อยๆรถสวยๆสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้ไม่ผ่านการทำสีนะครับมาอีกหนึ่งคันครับเช็คร้อยสภาพพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นขายดีที่สุด ในปีที่แล้วแล้วก็ในปีนี้นะครับ รถสภาพพร้อมขายแบบนี้นะครับที่จริงอยู่ไม่นานนะครับราคาก็อยู่แค่ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่วันนี้ผมจับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือแค่ 295,000 บาทคันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2554 นะครับยางนะครับใหม่4เส้นนะครับสีใหม่ เบาะกระจังหน้าแผ่นหลังคานะครับกระจกพวกนี้นะครับน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับมูลค่าการบิ้วนะครับการเก็บงานของคันนี้นะครับไม่น้อยกว่า 50,000 บาทที่เราจัดใส่ไปในรถของคันนี้นะครับถ้ารถมาเดิมๆจะเป็นยังไงประมาณนี้ครับ สีสันเดิมๆมันก็จะมีลายมีด่างหน่อยนะครับแต่นี่คือ ทำใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นปี 54 นะลูกค้านะใช้งานอยู่ที่ 2,234 ชั่วโมงการทำงานนะครับเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานนะครับในนานะครับไร่มันสำปะหลังหรือว่าปั่นนานะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบไดเรกนะครับ 295,000 บาทครับราคาวันนี้ เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับจัดส่งฟรี300 กม.เฟืองท้ายไม่หอนครับตัวนี้นะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ ระบบแน่นๆนะฮะ295นะครับคันนี้เอาไปเลย295ส่งฟรี300 กม.มา อีกหนึ่งคันตัวนี้ เป็นรถที่มาสภาพเดิมๆนะครับเราเก็บสีคันล่างใหม่เท่านั้นนะครับยางหน้าเนี่ยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับตัวนี้เป็น L3608 SP นะครับ ตัวนี้ปรับลดราคานะครับ ตัว SP นะครับเหลือ 295,000 บาทนะครับไปสภาพนี้เดี๋ยวฝาข้างผมใส่ให้นะตัวนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2558 นะครับ ระบบมันจะใหม่กว่าตัวเสากลมนะครับเพราะปีรถมันจะใหม่กว่านะครับมันต่างกันที่เกียร์ครับเกียร์ตัวนี้จะเข้าข้างพวงมาลัย36 SP เนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด3คันนะครับตอนนี้นะเช็คร้อยข้างหลังคันหนึ่งนะครับอันนี้มาเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับเก็บแค่สีคันล่างนะครับราคาก็จะถูกหน่อยนะครับเหลือแค่ 295,000 บาทตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหาง3นะครับฟังเสียงเครื่องใช้งาน 1,656 ชั่วโมง ติดท่อซิ่งให้พร้อมนะฮะ คลัตช์อย่างคลัตช์นิ่มมากๆอ่ะคลัตช์โคตรนิ่มเลย นะครับประมาณนี้ฮะ ใช้งานง่ายนะครับเกียร์ shuttle นะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยนะครับราคาผมถือว่าคุ้มๆเลยนะครับด้านหน้าแล้วก็หาง3นะครับ295,000 บาทนะครับ295,000 บาทนะครับอุปกรณ์ได้2ชิ้นด้วยนะครับคันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับตัวนี้ผมขายตามสภาพนี้นะครับจากราคา 310,000 นะครับผมลดเหลือแค่ 295,000 ราคาเท่าๆกันกับเสากลมแต่คันนี้มันไม่ได้เช็คร้อยนะครับ มาอีกหนึ่งคัน ตัวนี้นะครับ ใครพลาดนะครับถือว่าพลาดนะครับใครพลาดถือว่าพลาดเพราะจะไม่ได้รถสวยๆสภาพดีๆราคาประหยัดนะครับคันนี้ราคาผมถือว่าประหยัดเท่ากับ NT 540เลยนะครับตัวนี้เป็นขนาด42แรงม้านะครับจากค่ายอิเซกินะครับยางหลังประมาณ 90% นะครับผมชอบอิเซกิอย่างนะครับ มันจะต่างจาก คูโบต้าคือนะครับเนี่ยขนาดของหน้ายางหลังเนี่ยมันจะกว้างนะครับเนี่ยเราไปเทียบกับ40กับ36เลยนะครับขนาดหน้ายางหลังมันจะกว้างกว่านะครับนี่จะกว้างกว่าประมาณนี้เลยนะครับช่วยการยึดเกาะนะครับยึดเกาะผิวดินเนี่ย การไถนะครับการดันได้ดีขึ้นนะครับคันนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์3สูบเทอร์โบนะครับถือว่า ราคาคุ้มด้วยนะครับราคาเพียง 330,000 นะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นแบบลดสุดๆเลยนะครับส่งฟรี300 กม.นะครับใช้งาน 1,643 ชั่วโมงการทำงานนะครับเดี๋ยวฟังเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงเครื่องว่าแน่นแค่ไหนมีแบตหรือเปล่ามีแบตนะครับ ตัวนี้นะครับผมเช็ค คันหน้าเช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนลูกหมากให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับเนี่ยครับปั๊มมันเร็วนะครับตัวนี้นะครับอิซากิเนี่ยผมถือว่าปั๊มเร็วนะครับเป็นอิซากิขนาด42แรงม้า นะครับ แล้วก็ระบบ ค่อนข้างที่จะดีครับ เป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยเกียร์จะคล้ายๆนะครับกันกับคูโบต้าเลยนะครับเขาเรียกว่าเกียร์ shuttle นะครับเราเข้าเกียร์ได้นะครับเดินหน้าถอยหลังได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับเราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคาเพียง 330,000 บาท มานะครับอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มีรถเยอะนะครับสาขานอกก็มีอีกหลายคันนะครับผมจะไล่ทยอยจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้านะครับคันนี้ L4018DT นะครับ40แรงม้า ราคาก่อนเก็บงานนะครับราคาตามสภาพนี้นะครับ ไม่ได้เก็บงานอะไรเลยรถถือว่าสวยนะครับใช้งาน 2,667 ชั่วโมงการทำงานนะครับสภาพยางนะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณยางหลังประมาณ 70% ยางหน้า 90% นะครับเป็นยางของโอตานิ นะครับอ่ะฟังเสียงเครื่อง ราคานะครับอันนี้ 255,000 บาทเอ้ย 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทมือกล้อง <laughs> มือเมื่อกี้ อยากขายอยู่นะครับ 255,000 นะครับแต่ขายไม่ได้ครับขาดทุนนะครับ <laughs> คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ40นะครับมีอยู่ทั้งหมด40มีอยู่ทั้งหมด2คันนะครับอยู่ร้าน มีทั้งหมด2คันนะครับอยู่ในสาขานี้นะครับสาขาหลักนะครับถ้าสาขาใหม่ก็จะมีอีกคันหนึ่งเป็น3คันนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสวยนะได้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับตัวนี้เป็นรถเดิมๆตามสภาพ 355,000 นะครับ 355,000 บาทนะครับส่วนถ้าเก็บงานนะครับผมรวมทำสี เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบเลยนะครับแถมท่อซิ่งให้จะอยู่ที่369นะครับนะคันนี้เป็น L4018 DT นะครับรถปี62มา สวยๆอีกหนึ่งคันครับ TC 48R นะครับ ใครที่หารถสเปคยุโรปนะครับระบบเยอะนะครับระบบไฟฟ้านะครับเกียร์เยอะนะครับตัวนี้นะครับรถเครื่องยนต์4สูบไดเรกครับ48แรงม้านะครับ12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นPTO manual นะครับแล้วก็เป็น PTO ไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับยางถือว่าสวยทั้ง4เส้นเลยนะครับใครที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้ราคาก็คุ้มๆนะครับยั่วๆเล้าๆนะครับจากราคา 289,000 บาทนะครับวันนี้นะครับผมจัดโปรส่วนลดให้แค่ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะคันนี้ขายแค่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาทเน้นอีกครั้งนะครับราคาถือว่าคุ้มมากๆนะครับไม่มีแบตด้วยนะครับใครอยากดูคลิปรีวิวการทำงานนะครับสามารถไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอนะครับแล้วก็เลื่อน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 ลงมานะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ รถจดปี56นะครับ 269,000 นะครับรถสวยนะครับคันนี้เป็นรถสีเดิมนะครับเป็นรถสีเดิมชุดบนนะครับเราเก็บสีคานล่างเก็บสีคานให้ใหม่นะครับสีล้อให้ใหม่นะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับ ใบ24นิ้วนะครับมาดูด้านท้ายครับ นี่ฮะ ด้านท้ายมันจะมี จอยต่อน้ำมันให้นะครับจะมีจอยต่อน้ำมันให้นะครับ อ่ะ ถัดมาครับ มาดูอีกหนึ่งคัน รถ เช็คร้อยนะครับเช็คสภาพร้อยนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า L4708 DT นะครับขนาด47แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด4สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนานๆทีนะครับจะเห็นหน้านะครับวันนี้เพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมาจากไปดูงานมานะครับก็เพิ่งกลับมาอัปเดตโปรโมชั่นนะครับให้กับลูกค้าหายไปประมาณ4วันนะครับ4วัน5วันหายจากร้านไปนะครับก็ลูกค้าผ่านไปผ่านมานะครับช่วงนี้อยู่ร้านตลอดนะครับใครจะเข้ามาดูรถมาลองรถเรามีพื้นที่ให้ทดสอบนะครับตัวนี้เป็น L4708 SP นะครับ <coughs> เสาเหลี่ยม <coughs> Love you love you ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2558 นะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบ ไฟหน้ากระจังหน้าแผ่นหลังคานะครับ บอดี้นะครับทำสีใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้นะครับมูลค่าการเก็บงานไม่น้อยกว่า 60,000 บาทนะครับ แค่ยาง 4 เส้นนี่ก็เกือบจะ 30,000 แล้วครับลูกค้าครับ น้ำมันเครื่องของเหลว 6,000 นะครับ ชุดกระจังหน้าชุดไฟหน้าเนี่ย ชุดบอดี้เนี่ยประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ที่เราจัดเปลี่ยนให้ไปนะครับอ่ะมาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ ใช้งาน 2,000 กับ 38 ชั่วโมงการทำงานครับ L4708 SP เครื่องแน่นเกียร์แน่นนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสตาร์ทพอให้ฟังเสียงนะครับหอมปากหอมคอนะครับอ่ะคันนี้นะครับ ราคา พี่แจ้งไปยังฮึยังเนี่ยเนาะ คันนี้ จากราคา 429,000 นะครับราคาขายหน้าร้านปกติ ไม่ขายนะครับวันนี้ลดไปอีก10,000นะครับเหลือ 419,000 บาทจัดส่งฟรี300 กม.ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจสำหรับ L4708 SP นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับรถค่ายเกาหลีนะครับ Coyote EX50 นะครับเป็นรถที่ใช้ดีนะครับ โฟวินไฟฟ้า PTO ไฟฟ้า PTO 3รอบปั่นนะครับด้านหลังมีจอยเสียบน้ำมันนะครับมีจอยต่อพ่วงให้ด้วยนะครับเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะสปริง ใช้งานนะครับ 4,468 ชั่วโมงการทำงานครับ นิ่มติดง่าย ตัวนี้จะมี draft control ด้านท้ายนะครับ มี draft หางด้านหน้าแล้วก็หางพรวน CMT นะครับใบมีดเร็ว เกียร์นะครับเข้าข้างพวงมาลัยนะตัวนี้12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอย นะครับ คันนี้ ราคา ลดราคาพิเศษ เอา ราคา เท่ากันนะครับกับ New Holland 269,000 บาทนะครับขายราคานี้นะครับคุ้มๆนะครับใครได้ไปก็ ถือว่าคุ้มนะ รถจดปี58ได้ระบบที่ใช้งานดีนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรครับถ้ามีรถทุกอย่างคือมีอะไหล่ทั้งหมดนะครับสำหรับ Coyote EX50 นะครับราคาเท่านี้นะครับราคาถือว่าเอาไปทำไร่ไปไถนาไปลงนาแล้วเราได้ระบบที่คุ้มนะครับการนั่งกับสรีระเนี่ยก็ถือว่าดีครับเกียร์ก็เข้าตรงนี้นะครับเกียร์1 2 3 4ตรงนี้เกียร์หลักอยู่ตรงนี้ครับเดินหน้าถอยหลัง อ่ะอีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็น M7040 นะครับเหลือเช็คไล่เก็บระบบไฟฟิวนะครับเหลือไล่เก็บระบบไฟฟิวนะครับ คันนี้ก็ ปี 59 นะครับ ใช้งาน 4,900 ชั่วโมงนะครับ ยางถือว่าสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้ผมรวมเช็คสภาพให้นะครับ รวมเก็บงานให้นะครับ อยู่ที่ 569,000 รวมเก็บสี รวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ พี่น้อง FC ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ อยากได้คันนี้นะครับ รีบจับจองเลย ตัวนี้เป็นเวทกลมนะ เป็นเวทกลมนะครับ ไม่ใช่เวทกลวยนะครับ เวทสองข้างละ2ลูกนะครับ ลูกหนึ่งก็น่าจะประมาณ 25 กิโลนะครับ มาพร้อมกับผาน6ท้ายนะครับ สวยนะครับ ไม่มีหักไม่มีดามนะครับ เล่มพร้อมนะครับ คันนี้เล่มทะเบียนครบนะครับ หรือว่า เพื่อนๆท่านใดที่มี ไร่มันไร่อ้อย หรือว่าต้องการเอาไปบุกเบิกนะครับ คันนี้ผมถือว่าเหมาะเลยนะครับ นะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ คลัตช์ไม่แข็งนะครับ คลัตช์ถือว่านิ่มๆนะครับ 569,000 นะครับ ตัวนี้ M7040 นะครับ ผมรวมเก็บงานนะครับ รวมเก็บสภาพเก็บสีให้นะครับ เก็บชุดสีข้างล่างสีที่มันไม่สวยนะครับ ที่มันถลอกถลอกเนี่ย เก็บให้หุ้มเบาะให้นะครับ ใส่กระจกนะครับ แถมเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ด้วยนะครับ 569,000 นะครับ ใครที่สนใจคันนี้ถือว่าราคาคุ้มนะครับ M7040 รถปี 59 นะครับ ใครที่หาอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ โรตารี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีครบ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ L3608 อยู่ด้านล่างนะฮะ คลิปนี้มายาวจริงๆครับ 24 นาทีแล้วนะครับสำหรับโรตารี่นะครับ ตัวนี้จากค่ายสยามเมตร6นะครับ มารับเองนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 45,000 นะครับ ส่วนฟาร์มเทคเมตร6ก็จะอยู่ที่ 51,000 บาทนะครับ มารับเองนะครับสำหรับฟาร์มเทคมีส่วนลดให้ 2,000 นะครับ ส่วนสยามนะครับ คือราคาลดพิเศษแล้วนะครับ 45,000 คือมารับเองนะครับ ถ้าส่งให้ก็อยู่ที่ 47,000 บาทนะครับ สนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามจับจองกันได้ หรือจะเป็นโรตารี่ของนาซาเราก็มีครบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถอีกคันหนึ่งครับกำลังเก็บงาน มาชมกันต่อนะครับ L3608 DT นะครับคันนี้ จัดยางใหม่4เส้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเล็กเปลี่ยนยางนะครับ วันนี้จัดยางใหม่4เส้น เช็คระบบนะครับคันนี้ 280,000 บาทนะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับสวยๆนะครับคันนี้ก็เก็บสีข้างล่างนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แผ่นหลังคานะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ3608 DT นะครับ คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับของ FC อุดรนะครับ คันนี้34นะครับ FC ทางอำเภอศรีธาตุครับ ตัวนี้ก็ติดจองแล้วเหมือนกันLC508 DI ครับ ตัวนี้ราคาคุ้มๆยั่วๆนะครับ ก่อนเก็บงานนะครับ 245,000 บาท นะครับนี่ ถ้าเก็บงานแล้วราคาอัพขึ้นนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเก็บงานแล้วราคาจะอัพขึ้น ใช้งาน 4,822 ชั่วโมง รถสวยๆเดิมๆนะ ตัวนี้นะครับ ผมการันตีเลยเครื่องเกียร์ดีนะครับ 4508 DI ตัวนี้ปี 53 ครับ 45 แรงม้า อันนี้ราคา 245,000 บาท ได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้น 50คันนี้ติดจองนะครับ ของลูกค้าอำเภอหนองกรุงตำบลวังสามหมอนะครับ อำเภอวังสามหมอตำบลหนองกรุงทับม้านะครับคันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากทางร้าน แล้วก็คันนั้นจะเป็น M9540 นะครับ ยังอยู่นะครับหญ้าขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาบิ้วเวลาปรับสภาพเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่ช่างสีกำลังเก็บเป็น L40 นะครับ คันนี้รวมเช็ครวมบิ้วนะครับ 360,000 บาทนะครับ 360,000 บาท L4018 DT รองพื้นเรียบร้อยนะครับ เช็คสภาพเก็บงาน เก็บสภาพสีให้นะครับอ่ะวันนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับใครที่พลาดคลิปนี้ก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมมาจัดโปรโมชั่นส่วนลดในคลิปนะครับ ถ้าเรามาหน้าร้านนะครับ ไม่ดูคลิปมานะครับ ราคามันก็จะอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่สาขาหลักร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ขอบคุณครับ